โอ้ย
จ้า
FC ถามเป็นจั่งใดฝันอีกบ่บ่คันได้ได้นำหมู่อยู่
เอาบ่
ฝันย้ำอีกบ่ตั้งแต่มื้อพู้น
อันฝันว่าอันแหมไม่สิว่าไงวะฝันว่าปิ้งปลาเต็มหีบแม่ตัวใดล่ะ
เออ ปิ้งปลาเต็มหีบ
จ้าปิ้งปลาเต็มหีบประสานประสานแล้วก็ฝันว่ามีคนเอาเงินใบลอยมาให้แดงจึงครึ่งพะนะ
เมื่อ โอ้
มีแต่ใบลอยกำเอากำเอาอยู่พะนะในฝันน่ะแหม
อันนี้หลังจากปล่อยหกศูนย์สี่ไปแม่นบ่
แม่นจ้าฝันจังซี่ล่ะ
หรือว่าเลขสิเข้าบ่ฮึ
จ้ะอันเรื่องมื้อคืนเปียกมื้อคืนฝันว่ามีผู้ชายมาลุ่มอยู่บัดนี้
อืม
มันเลขเข้าแล้วคือบ่จัก
มามารุมมักรุมหอมจั่งซี้บ่
ลุ่มมากขึ้นแล้วลุ่มทั้งลุ่มเอานั่นแหล้ว
เออ ฮ้วยสิบ่
คือเป็นไม่ได้ผู้ชายอะสันมันลุ่มมาเข้าจะเต็มห้องพะนะ
สิตีตัวใดล่ะบัดนี้
จักว่ามันจะบ่เป็นหกสี่บ่ผู้ชายสิบ่นำเนี่ยนำเลขเป่าบ่มักสี่สี่ห้าห้า
สี่สี่ห้าห้าเลขมักบ่นี่
แม่น แม่นแต่ว่าหกสี่มากมากได้ซื้อหกสี่ไปเด้
อืม สี่สี่ สี่สี่กับห้าห้าบ่
แม่น แม่นมักสี่สี่กับห้าห้า
อืมแล้ว
มันสิมาล่างซะบ่จั่งใด
กับหกสี่เนาะ
ถ้ากันในทางใดตัวคุณน่ะได้เลขบ่
อ๋อ ก็ได้ อั่น ห้าห้าศูนย์
จ้ะ
แต่ว่าเขาเจ้า อั่นบางคนเขาว่าบ่มีศูนย์
เจ้าว่าเห็นผู้ชาย มาเต็มห้องเลยเด้
นั่น
สิบ่มีห้าห้าบ่
หรือว่าสิห้าสี่บ่
ห้าห้า ย้านอยู่ว่ะเขาเขาก็นำสี่เนาะ
เออ
ย้านอยู่เด้อหนูว่าบ่แน่เด้อ
บัดนี้ปู่อยู่เรือนบ่มาบอกบ่
ตอนนี้เด็กเพิ่นปั้นบ้านเพิ่นเอาเงินมาให้เด็กร้อยใบร้อยเต็มมืออยู่พะนะแดงจึงครึ่งจะใบร้อยพะนะ
ฮ้วย ตีเป็น
ตัวได้ศูนย์หนึ่งบ่
ศูนย์หนึ่งบ่หรือหนึ่งศูนย์ศูนย์
ถึงวันพระเนี่ยมันทำมื้อนี้เมื่อกี้เนี่ย
บ่
มันจะไปลอยหยิบเอาว่าซ่านในมือน่ะแดงจึงครึ่งสิบ่มาศูนย์หนึ่งศูนย์บ่จังได๋
หนึ่งศูนย์เนาะ
จ้ะบ่รู้เลยว่าสิมาตัวใดเป็นยังเสือกฝันว่าอันก็มีคนมาบอกใส่หูเนี่ย
บ่ อืม
ถ้าสิอยากได้หยังอันบ่อยากว่าซ่าดอกดามเงินหมื่นพะนะ
เออ
มาจั่งซี้ล่ะแล้วก็เลยสะเดิดขึ้นมาเอ้า
โอ้
สิมาออกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์บ่ว่าซั่นว่า
<laughs> ดำเงินหมื่นบ่ยากว่าติ
แม่นดามเงินหมื่นนี่บ่อยากจักเม็ดพะนะ
โอ
ถ้าบอกมันตรง้กันถ้าบอกว่าตัวบ่ตรงดามเงินหมื่นพะนะเว้าจั่งซี้ล่ะ
จ้า
ก็เลยสะเดิดเอ้าคือเว้าจั่งซั้นซั้นดอก
ฮ้วย บัดนี้โต ซื้อโต โตใดไว้เป็นหมื่นบัดนี้น่ะ
บ่ทันได้คิดแต่ว่ามักหกสี่แรงตอนนี้นะ
หกสี่
มักหกสี่กับสี่สี่มากมักตอนนี้
วงกลมไปโลดเนาะ โอ้
มักหลาย
สิบ่ได้เงินหมื่นอีหลีบ่นี่ฮึ
ถ้าคุณฝันดี
หกสี่สี่กับหกสี่นี่
ฮะแล้วก็
สิบ่ได้เงินหมื่นอีหลีบ่ซั้นเนาะ
จักย่านอยู่มักหลายแม่
อืม
ถ้าคุณฝันดีบ่ซั่นนะ
อ่า ทางพี่บ่ทันได้ฝัน
บ่เอาอันพ่อคือว่าสิไปนั่นมื้อใดเห็นเรามาชวนอยู่
อั่น
หลานชายคือว่าสิไปขอมื้อใด
พู้นล่ะ วัน วันที่ ซาวสี่ ว่าสิเออ
ฟ้าปี เนี่ยคือเร็วไวว่าแท้เป็นจังไดมาเต็มห้องอยู่ว่าซั่นอีกคนหนึ่งอั่นสิเอาเฮาพะนะ
อืม เออ
เห็นลังเขามาลังเขามาผู้ชายนะว่าซั่น
อืมผู้ชายนี่ แต่เก่านี่คันฝันสิเป็นนามห้าหรือนามหก
ฝันทุกเที่ยก็เป็นน้ำหกพู้นแหล้ว
นั่น สิบ่หกสี่ซะบ่
จ้ะฝันบ่เคยเป็นหาสี่หรือแต่เป็นหกสี่เด้อฝันเห็นผู้ชายนะ
นั่น โอ๊ยบ่เข้าแล้วบ่
แต่ว่าฝันจั่งซี้นั่นล่ะมันสิเข้าแล้วก็บ่จักแต่ใจนี่มักหลายหกสี่กับสี่สี่ตอนนี้มักแรง
ค่ะ เจ้อ้อมฝัน
จ้ะ
แต่ว่า อั่น
บ่แน่เด้อ
อ้าว เว้าก็เว้า คันเคยฝันจั่งซี้เคยอยู่ แม่นบ่
โตใดคือกันบ่
บ่ อั่น เจ้อ้อมนี่แหม เคยฝันจั่งซี้อยู่แม่นบ่
ว่าถ้าฝันถ้าฝันว่ามักผู้บ่าวอันนู่นนี่นั่นนี่มันเข้าแล้วเด้
บ่
ตอนเห็นผู้ชายนี่ก็น้ำหกแล้วเนาะ
อืม
คือแล้วเด้หนูว่า
ฝันเที่ยใดเป็นหกซุเที่ย
แม่นอันนี้มาฝันว่าอั่นไปหยิบเอาไปเก็บเอาใบลอยเต็มมือทั้งมือซ้ายมือขวาพะนะ
อืม
แดงจึ้งครึ่งอยู่ใบลอยอันปลิวอยู่นำถนนน่ะแหม
อืม
ทั้งลอยมาก็พอกันหยิบเอาว่าซั่นแต่ว่าสิมาตัวใดซั่นดอก
บ่แน่เดะ
อืม
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
ว่าว่าอยู่นี่ล่ะ
เออ
เอฟ ซี ถามหาติ
ว้ายถามแล้วโค้งสุดท้าย
บ่แน่เด้อเลขหนูคือเก่าล่ะหกสี่เก้าสี่สี่สี่
เก้าสี่นำเนาะ
แค่นั้นล่ะ
หกสี่นี่คือตัวเน้น ตัวรองเก้าสี่
แม่นตัวเน้นสี่สี่แล้วก็เก้าสี่หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้
อืม
บ่แน่เด้อ
ซื้อไว้นี่ซื้อตัวใดไว้
โอ้มักหกสี่กับสี่สี่แล้ว
อือ
หาร้อยคูณหาร้อยแล้วเด้
แต่ โอ้
มักหลายไหม
แต่เก่าเจ้อ้อมได้ฝันแม่น
จ้ะ
ภูมิ ภูมิอยู่บ้านให้แม่นบ่นี่
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวนี้ได้ไหว้เพิ่นคือเก่าบ่
ลองซื้อเบิ่ง ไหว้ไหว้ทุกมื้อเลย
อืม
ไหว้ทุกมื้อไหว้ทุกคืนแหมสวดทุกมื้อทุกคืนนั่นล่ะ
เออ ๆ คือสวดมนต์เลยเดี๋ยวนี้น่ะ คันสวดมนต์นี่เลขสิถูกบ่เพิ่นว่า
แม่นสวดมนต์ สวดมนต์ตลอด
อืม เพิ่นบอกว่าจั่งใดคันอยากถูกเลขเพิ่นว่า
เลย ก็มีแต่ขอเพิ่นเอาแต่ว่าเที่ยวนี้เพิ่นมาเป็นนิมิตแต่ว่ามื้อก่อนนี่เพิ่นมาให้ว่าให้เอามือนี่หยิบเงินร้อยจั่งว่า
อืม
มีแต่บอกเพิ่นว่าอย่ามาเป็นอันอันแปรตีเอาเด้อปึกว่าซี้ล่ะ ถ้าว่าสิตีเอาตีบ่เป็นปึกคือว่าจั่งซี้
อืม อืม
ถ้ามาก็มาให้เป็นตัวเลขไปโลดความฝันน่ะนะ
อืม
เพิ่นเลยว่าหยิบเอาเงินใบร้อยว่าซั่น
บอก บอกเพิ่นไว้ก่อนก่อนฝัน
หยิบเอาเงินใบร้อยบ่พอบัดนี้ปิ้งปลาบัดนี้เต็มหีบแหม
อืม
เต็มหีบป๊าดปลากูคือได้หลายคนอื่นคนอื่นคือบ่ได้คือกูพะนะในฝันน่ะนะ
อืม
ปลาเต็มหีบเลยพะนะมันสิเข้าแล้วมันเลขพ่อกับเลขหนูมันมาแล้วบ่มันสิบ่บนเทิงล่างซะบ่คือจั่งใดบ่แน่เดะ
อืม บัดสามตัวมักตัวใด สามตัว
สามตัวมักสี่หกสี่พู้นแหล้ว
สี่หกสี่
แม่นสี่หกสี่สี่สี่หกนี่มักหลายเนี่ย
สี่สี่หกบ่
แม่นสี่สี่หก
ให้เขากลับเอาเนาะ
สี่หกสี่ฮะ
ให้เขากลับเอาเนาะ
แม่นกลับเอา
อืม
มัก
โตดเอา
มักแรง
กลับไปกลับมาเอา โอ้ มีแต่เลขสี่
แม่นจ้ะ แม่น
เออ มักหลักสี่ตัวงวดนี้
มักหลักสี่จั่งว่า
ถือว่าฝันดีอยู่เดะเนาะ คันว่ามีแนวได้นี่สิบ่มาซะบ่
จ้ะ แม่น
คันฝันว่ามีแนวได้
อย่าว่าเด้อมาอีหลีเนาะบ่แน่เด้อ
คือ
ออกสี่หกสี่นี่โอ้คักเลยล่ะ
อือ จัดไว้หนักนี่คือหกสี่
แม่นจ้ะมักหกสี่
บัดนี้เก้าสี่นี่ซื้อหลายบ่ เก้าสี่น่ะ
เก้าสี่ เก้าสี่นี่ก็เอาแค่สามร้อยคูณสามร้อย
โอ้
เพราะว่าเก้าสี่คิดว่ามันนั่นหันหัวลงอะนะ
ค่ะ
ก็เลยเอาเก้าสี่สี่เก้าใส่ตัดเล่น
อืม
บ่แน่เด้อมาคือกันนั่นล่ะแต่ว่างวดนี้มาเทิงบนเทิงล่างแล้วจังว่า
จัด มื้อนั้น บ่ ถูกเทิงบนเทิงล่าง
เลขพ่อก็เข้าแล้วล่ะแต่ว่าบ่รู้ว่าเลขหนูสิมาบนหรือมาล่างแค่นั้นล่ะ
ค่ะ
เข้ากันแล้วแต่ว่ามีคนฝันว่าเห็นหนูกับพ่อนั่งอยู่เทิงบัลลังก์คนแห่อ้อมบ้านพะนะ
ป๊าดโธ่ สิบ่ได้ฉลองกันอีกบ่ฮึ
มันโตใด จ้ะว่าคุณที่ลูกเออจั่งซี้ล่ะ
<laughs> สิบ่ได้ฉลองกันอีกบ่
เอฟ ซี โทรมาบอกพะนะแห่ขึ้นหลังช้างพะนะ
เออ เออ
ทั้งพ่อทั้งลูกพะนะ
โอ
คนนี่หลาย้หลายแห่ทั้งพ่อทั้งลูกอันนั่งเทิงอันเทิงช้างใหญ่พะนะสิบ่เก้าสี่เก้านี่บ่
ผู้ใดฝัน อือ
เนาะ
F C ฝันบ่
เอฟ ซี ฝันมันโทรมาบอกเมื่อวานนี่ว่าอั่นเห็นตาวอนั่งข้างหน้าเออมันนั่งอั่นข้างซ้ายหนูนั่งข้างขวาก็คือเทิงอันน่ะแม่นเทิงช้างน่ะแหม
นั่งเทิงช้าง
แต่ว่าแห่อ้อมบ้านว่าซั่นคนนี่หลายหลายพะนะ
บ่แน่แหล้วคันฝัน
แม่ก็เป็นไปได้
F C ก็ฝันดีเพราะ F C
จ้ะ
มื้อนั้น F C ก็ว่า
เอฟ ซีฝันดีผู้ใด
ปู่ อั่น ดงในกับปู่หนองหานถูกกันดีปานหยังไปนั่งอยู่กกบักม่วงว่าซั้น
จ้ะ เพิ่นก็ออกมาฮ้อนปากเว่ยๆเป็นจั่งใดตอนนี้
เออ เออ เพิ่นเห็นไปไลฟ์สดบ้านเจ้วอ เพิ่นเลยว่า โอ๊ย กกบักม่วงบ้านเจ้วอ เพิ่นเลยว่า
บ่
เออ
เว้าออกมาเลยบ่
อุ๊ย เพิ่นเว้าออกมาเลย F C
บ่แต่ว่าตัวกกบักม่วงบ้านพ่อตัวกกบักม่วงน่ะเพิ่นมาอั่นนั่นหรือเปล่าวะ